ฟันธงถูกใจ แอดไลน์ @สิงห์สนามคอบอลโตจริง ร่วมทีมไปด้วยกัน แอดไลน์ @SINGSANAM พรีวิวพรีเมียร์ลีกเวสต์แฮมพบเชลซี เวสต์แฮมของเดวิด มอยถือว่าฟูลทีม น่าจะจัดทัพใหญ่แนวรับมี อัลฟอนเซ่ อาเรโอลา วลาดิเมียร์ คูฟาล คูซูมาเป็นหลักครับ แดนกลางจัดตัวใหม่อย่างเจมส์ วอร์ดพาวประสานงานกับโทมัส ซูเซ็ค แนวรุกวางจาร์ลอด โบเวน ลูกัส ปาเตกา ซาอิด เบนรามา มิคาอิล อันโตนิโอครับ ด้านเชลซีไม่มีคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู และรีซ เจมส์ เทรโวห์ ชาโลบา และเบอนัว บาเดียชิล ที่เจ็บ เมาริซิโอ โปเชตติโน น่าจะส่ง 2 นักเตะใหม่ลงสนาม ทั้งมอยเซส ไคเซโด และโรเมโอ ลาเวีย ประสานงานกับเอนโซ เฟร์นันเดซ ลาฮิม สเตอร์ลิง มิคาโล มูดริก และนิโคลา แจ็กสันครับ ความน่าจะเป็นเชลซีเล่นได้ดี แถมได้ 2 แข้งใหม่ทำให้กลางแน่น ส่วนเวสต์แฮมไม่มีไรซ์ต้องจูนเครื่องใหม่ ยังเชื่อว่าเชลซีมีสถิติดี และน่าจะบทชนะได้ใส่เชลซีดีกว่าครับ ฟันธงถูกใจ แอดไลน์ @สิงห์สนามคอบอลโตจริง ร่วมทีมไปด้วยกัน แอดไลน์ @SINGSANAM